อ้าวมาดิมาดิ ไอ้คนเดียวนี้นะ เออน่าจะประมาณอาทิตย์
เหมือนเหมือน
ถ้าแสดงตัวเป็นเจ้าของปุ๊บถ้าเราพิสูจน์ได้ว่ามีหลักฐาน
เป็นไม้ทุกนี้เป็นไม้ธรรมชาติ
ครับ เมื่อเมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบแปดกรกฎาคมครับสองห้าหกสี่นะครับ ผมแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับได้ ลงพื้นที่ไป ตรวจสอบสภาพลำน้ำ ห้วยปานแล้งนะครับเพื่อจะดำเนินการลอกรื้อสิ่งกีดขวางทางน้ำ พอดีลงพื้นที่แล้วไปเจอไม้ตรงปากทางเข้าอ่างครับ นำมาทิ้งไว้นะครับซึ่งเป็นไม้ประดู่ท่อนนะครับก็ประมาณหกสิบกว่าท่อน ในรอบนี้ก็เรียนสอบถามผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า ทราบไหมว่าเป็นไม้ของใครและผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ทราบนะครับ ทางเราก็ได้แจ้งกับ หน่วยป่าไม้ ที่แม่ปานนะครับ เข้าไปดำเนินการตรวจสอบนะครับและ นอนเฝ้าไม้จนถึงวันนี้นะครับเช้าวันนี้ก็ทำการตรวจยึดนะครับ ซึ่งปริมาณไม้นี่ก็เป็นไม้ประดู่นะครับประมาณหกสิบกว่าท่อนเศษนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจยึดนะครับเพื่อจะนำมาเก็บรักษาไว้ที่หน่วย ป้องกันและรักษาป่าที่พลสิบสามแม่ปานนะครับ
ไม่ยังภาพไปเลยนี่
เออเบื้องต้นนั้นที่เราเจอไม้อ่าที่ชาวบ้านแจ้งมาที่ไทรย้อย นะครับ เราไป อ่าสืบหาอ่าต้นตอ อ่าที่อำเภอรอง ก็ได้ทำการลอกลาย กับตอไม้ซึ่งมีอยู่จริงในที่สปก เราก็จะมาทาบอยู่ว่าไอ้ไม้ที่ตรวจยึดที่เจอวันนี้เนี่ย อ่าแหล่งที่มากับที่ไปมันตรงกันหรือไม่ และอีกอย่างหนึ่งที่สปกนั้น จะต้องเป็นไม้ที่ปลูกขึ้นถ้าไม้ธรรมชาติต้องต้องขออนุญาตอ่าเป็นรายๆไปนะครับตามตามไอ้คำสั่งของท่านรัฐมนตรีนะครับจากกระทรวงทรัพย์ ลงวันที่เก้าพฤศจิกายนหกสามครับผม
เราเจอเจ้าของที่ไหมคะ
ไม่เจอครั้งครั้งนี้เราเราเริ่มไปตรวจสอบเมื่อครั้งก่อนแล้วนะครั้งก่อนแล้วนะครับเจ้าของที่ก็ให้การว่าต้นไม้ที่เขา อ่า ดูแลหรือปลูกขึ้นเองมีมีอยู่สองต้นส่วนที่เหลือนี่เป็นไม้ธรรมชาติซึ่งเขายืนยันมาซึ่งทางเราได้ทำบันทึกอ่าตรวจสอบเพื่อคำไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันวันที่หก หกที่ผ่านมาครับผม
อืม
อ่าซึ่งซึ่งต่อไปก็พนักงานสอบสวนก็จะเรียกเอ่อเจ้าของพื้นที่ เจ้าของแปลงและคนอ่า ขาย คนขายซึ่งเรามีรายชื่ออยู่แล้วนะครับตามตามบันทึกที่ตรวจสอบซึ่งเจ้าของเจ้าของแปลงเจ้าของที่เนี่ยให้การกับเจ้าที่แล้วเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาครับผม